ทุกท่านวันนี้โบ๊ทก็พาทุกท่านมาที่ Easy Kart นะครับ RCA นะครับ คือเป็นสนามโกคาร์ทนะ อะไร
ถ้าชนะเนี่ยให้เลือกเลยระหว่างหนึ่งถึงสองหนึ่งกับสองคนนู้นหอมแก้มใครก็ได้
หรอ จริงเหรอ กูถามว่าใส่แว่นเนี่ย แล้วมองกล้องมันจะเห็นไหมตาน่ะ เฮ้ยไอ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 ท่าถ่ายรูปเนี่ยใครใครเป็นคนสอนวะฟ้า อ่านะครับผมทุกท่านวันนี้โบ๊ทก็พาทุกท่านมาที่ Easy Kart นะครับ RCA นะครับคือเป็นสนามโกคาร์ทนะ แล้วประเด็นคือเป็นสนามโกคาร์ทในร่มด้วยเล่นแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็เปิดถึงสามทุ่มเลยนะ ก็ถือว่าโอเควันนี้พอดีมีน้องๆเขาชวนมานะครับ บอกว่าอยากมาขับโกคาร์ทเราก็เป็นคนใจง่ายนะครับ ใครชวนไปไหนก็ไปนะครับผม <laughs> ก็เลยมานิดนึง
ก่อนอื่นที่มาที่เนี่ยเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจโควิดนะครับผมสังเกตสติ๊กเอ้ยไม่ใช่ตรวจอุณหภูมินะครับผม
ก็จะมีการเช็คอุณหภูมิถ้าปกติเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับ แปะไว้ให้นะฮะ แน่นะ ก็คือสติกเกอร์แบบนี้คือผ่านเข้ามาได้นะครับผม ก็ ก่อนที่หลังจากที่ลงทุกอย่างเรียบร้อยปั๊บเราก็จะมา register เพื่อสมัครนะครับ ลงทะเบียนก่อนเป็นครั้งแรกนะฮะอ่า เลกูล่านี่ก็สามร้อยเก้าสิบ เก้าบาท เล่นได้แปดนาทีต่อหนึ่งรอบนะครับผมก็ โอเคราคาดีแล้วก็แต่ถ้าเป็น fast เนี่ย fast นี่ก็อยู่ที่สองรอบอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมความเร็วก็จะแตกต่างกันนะแต่ใครที่มาเล่นครั้งแรกเขาบอกให้แนะนำเล่นเป็นธรรมดาไปก่อนคือ regular อ่านะครับหลังจากซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับเราก็เขาก็จะมีการลงมา train นะว่าการขับรถที่นี่โกคาร์ทเนี่ยจะต้องขับยังไงเพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเขาจะแนะนำแบบไหนนะแต่ที่รู้ก็คือจะมีหมวกกันน็อกให้ด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวเราต้องรอ staff นิดนึงว่า staff เขาจะมาแนะนำยังไงนะ หมวกสีเหลืองอองตองเลยอ่ะเดี๋ยวตามไปดู <coughs>
เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าใช่ไหม
อันนี้ถึงรอบยังพี่ยังใช่ไหม
ใช่ครับ ถึงรอบแล้วนะครับ
ถึงแล้วเหรออ้าว
ใช่ครับ
หายแล้วถึงรอบแล้วเหรอ
ใช่ รอบห้าสิบห้า
หรอ
ใช่
มันต้องขับมันต้องทำยังไงบ้างอะพี่
ก็เดี๋ยวสอนวิธีการขับ ยังไม่เคยขับกันใช่ไหมครับยังไม่เคยอ้าวโอเค
ยังเลย
ขับรถไม่เป็นด้วย
อ๋อขับรถไม่เป็นด้วย เดี๋ยวผมบีบให้ก่อนนะครับเท้าขวาเราคันเร่ง
อ๋อ ครับผม
ขวาคันเร่งซ้ายเบรกนะครับ ขวาคันเร่ง ใช่ ขวาคันเร่งซ้ายเบรกอย่าเหยียบเบรกกับคันเร่งพร้อมกันนะครับ
โอเค
อย่าชนกันนะ
โอเค
อุบิเหตุนะครับ bump รถดับรถติดให้ยกมือขึ้นนะครับ
โอเค
อย่าลุกออกจากตัวรถนะครับ
ครับ
นะ แล้วก็เก็บผมม้วนให้เรียบร้อยนะครับ สิ่งของมีค่าถ้าเกิดไม่จำเป็นอย่าเอาลงมาข้างล่าง หรือถ้ามีเพื่อนฝากไว้นะครับ
อือฮึ
ถ้าจำเป็นแล้วก็ใส่ล็อกเกอร์จะดีที่สุด
อือฮึ โอเค
ครับผม เลือกหมวกไซส์ได้เลยครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ม้วนผมเก็บข้างในให้เรียบร้อยนะครับ ใส่หมวกที่กระชับนะครับ มีแว่นถอดแว่นก่อนแล้วค่อยใส่นะครับ พร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
มา แล้วรถมัน <coughs> มันต้อง
ก็ไม่เร็วเท่าไหร่ครับ เป็นรถกลางๆ
ต้องเหยียบเบรกปะ
ถามว่าถ้าเราไม่เร็วมากก็ไม่จำเป็น ยกคันเร่งแล้วเลี้ยวเลย
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดมาเร็วๆแล้ว สังเกตว่าเราเอาไม่อยู่จริงๆ ก็พยายามประคองเบรก
เคยไปเล่นอยู่ที่ที่เขาใหญ่อะ
โอ้เหมือนกันครับ feel เดียวกันแต่ตัวนี้จะเร็วกว่า
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่
<coughs> เหมือนแบบมันแทบไม่ต้องเบรกเลยแค่หัก มันก็เหมือนแบบดิฟๆหน่อย
ก็ใช่แต่ตัวนี้มันมันโค้งมันจะไอ้นี่กว่า มันไม่เหมือนเขาใหญ่
ๆอืม
feel เขาใหญ่มันมันจะเป็นถนนเอ่อคอนกรีตเออเป็นถนนลาดยาง
อ่า
อ่า แต่ตัวนี้เป็นพื้นคอนกรีตมันจะลื่นกว่านิดนึง
อ๋อโอเค
ใช่ครับก็ประคองรถดีๆนะ ครับผมเลือกไซส์ได้เลยครับผม
Three, two, one, go!
พี่ขาว
ก็จัดว่าใช้ได้ ไม่แย่นะฮะ มันดี ใครที่แบบอยากมานะ บอกเลยว่า เจ๋งมากๆนะครับผม แล้วก็ feel เนี่ย คล้ายๆเหมือนเกมขับรถสมัยก่อน โชกโบโชกโบ เสียอย่างเดียวไม่มีเก็บของและยิงนะฮะไม่งั้นมึงข้างหน้าก็ตายหาหมด นะครับ เมื่อความเร็วต้องมาพร้อมกับการแข่งขัน
ใช่
ฉะนั้น
เราจะท้าคุณ
ท้าอะไร
ถ้าคุณชนะเราจะให้หอมแก้ม พี่ผู้หญิงข้างบนเดี๋ยวเขาจะตัดภาพให้ดูนะคะว่าเป็นใคร ก็คือพี่เขาชื่อมิ้นกับชื่อพี่แนทสวยน่ารักเซ็กซี่
มันจะดูพี่ชีกอไปเอาเป็นว่าพี่เป็นหนุ่มเนื้อหอมให้เขาหอมแก้มพี่หน่อยละกัน
ได้เลยแต่ว่าคนนี้ไม่คนเดียวเหมือนกันนะ
ก็ได้ กำขี้ดีกว่ากำตนถ้าพี่แพ้
ถ้าคุณแพ้ ทำอะไรดีนะ ไปเลี้ยงโอมากาเสะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
คิดหนักเลยไอ้เหี้ยแพงอ่าได้ได้ได้โอมากาเสะ
อุ้ย เราคิดว่าคุณไม่น่าแพ้อะ
โอ
เราขับรถไม่เก่ง
เฮ้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เว้ยมันเกิดขึ้นได้จริง
คุณต่อให้เราสิ
ไม่ต่อ
มันจะได้มีโอกาสลุ้น
ไม่เอา
เนี่ยเขาไม่ต่อให้หนูเลยมันไม่มีโอกาสลุ้นเลยเพราะว่าหนูขับรถไม่เป็น
แน่นอนครับผม ไม่ได้เพราะเมื่อกี้กูเห็นสถิติแล้วนางก็เบียดเบียดกูอยู่หน่อยนึง
เราขับรถไม่เป็น
ไม่ได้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 ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก นะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวใกล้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 รอบแล้วแหละกูว่าจริงๆแล้วเลยรอบกูไปแล้ว
คุณได้แล้วมั้งเนี่ย
กูว่าเลยกูแต่พูดไม่เห็นมีใครลงมาเลย เฮ้ย
Three, two, one, go!
มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น ชั่ว
ยังไงเขาก็ชนะเพราะว่าเขาอะ น้องเล่าเรารอบหนึ่ง โด พวกคนขับรถเป็นอะ
อยากเลี้ยงโอมากาเสะว่ะแต่ว่าไม่ได้เลี้ยง
โทษนะถ้าถ้าให้สองรอบก็คือชนะแล้วแหละ
อะไรสองรอบอะไรโดนล็อกล่ออยู่ต่างหากเฮ้ยกาก อ่านะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการขับโกคาร์ททั้งหมดสองรอบนะครับผมจะบอกเลยว่านักรบย่อมมีบาดแผลนะฮะ นี่เลย วีดวิวโอ้โหเฮีย เป็นดวงเลยครับ บอกเลย นักรบย่อมมีบาดแผลนะ ไม่เป็นไรนะครับประกันทำงานพอดี <laughs> หาเรื่องเคลมก็คือจังหวะที่แบบเข้าโค้งเมื่อกี้นะแล้วมันมีการเอ่อ ไอ้ตรงเบาะนี้มันมันมากดนิดหน่อยแต่ไม่ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับผม ไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่ว่าก็โอเคสนุกดีสำหรับสองรอบนี้นะครับแล้วจะบอกเลยว่าวันนี้ตามกติกาเราเป็นผู้ชนะนะ ไม่ชอบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนั้นอะ สรุปชนะแล้วยังไงต่อ
กูโหดูดูเหงื่อสิคะกูยังไม่ทำอะไรเลย
ฮะ ไม่ไม่ได้ถามว่าเหงื่อออกหรือเปล่าถามว่าชนะแล้วเนี่ยไง
เป็นห่วงกูมาก
ห่วงทำไม
เออ
อะไร
ถ้าชนะเนี่ยให้เลือกเลยระหว่างหนึ่งถึงสองหนึ่งกับสองคนนู้น
หรอ
หอมแก้มใครก็ได้
จริงเหรอ
แต่ว่าต้องให้ติปด้วย
<laughs> โอเคงั้นอ่ะปิดคลิปเลยกูไม่หอม กลับบ้านดีกว่า <laughs> อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Easy Kart นะครับ Go Kart ย่าน rca นะครับบอกเลยว่าโคตรมันได้แพ้กันไปเบาๆแล้วก็ได้ความฟินเล็กๆนะครับสำหรับใครชอบความเร็วนะไม่ควรพลาดนะครับผมราคาก็ถือว่าไม่แรงนะรอบละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะแบบขับเร็วกว่านี้ห้าสิบห้ากิโลเมตรแบบรุ่นแบบ fast ไปเลยก็ ห้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่นะครับผม ก็เป็นธรรมดานะครับโลกปัจจุบันนี้โซเชียลมันสำคัญนะฮะ ภาพเนี่ยก็ต้องมานะครับแต่ดูนะครับกว่าจะได้ภาพนะฮะดูท่าพวกนางซะก่อน <laughs> ดูนะครับนี่โอ้โหไอ้เหี้ยสำนักไหนสอนวะเนี่ย เฮ้ยไอ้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 ท่าถ่ายรูปเนี่ยใครใครเป็นคนสอนวะฟ้า <laughs> ไม่สอนเลย <laughs> โอเค ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนนะครับแล้วเราจะไปสนุกกับใครนะครับผมใครชวนไปไหนกูก็ไปนะครับจริงๆวันนี้กะจะนอนอยู่บ้านนะครับแต่พอดีน้องๆบอกว่ามาขับโกคาร์ทไหมเออก็ดีเหมือนกันนะฮะก่อนจะไปทำงานพรุ่งนี้ที่ศรีสะเกษนะครั้งหน้าผมจะพาไปที่ไหนหรือไปเที่ยวอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันนะครับผมใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ด้วยนะครับเฮ้ย subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไป แหมไอ้นี่ก็ซูมหาผู้หญิงจังเลยไปนะ เออ เงยขึ้นอีกเงยขึ้นอีก กูถามว่าใส่แว่นเนี่ยแล้วมองกล้องมันจะเห็นไหมตาน่ะ <laughs> ใส่แว่นตาดำบอกให้มองกล้องตายแล้ว
สวยมากเราแล้วค่ะพี่ พอเหรอไปไหม